อ๋อสี่คนอะแบบสี่คันอะไปดิมาดิมาดิมาดิใครจะแรงใครจะแรงเฮ้ยทำไมมันแรงกันจังวะทำไมมันแรงจังวะดูโอ้ยผมก็ไปร้อยสี่ร้อยหกแล้วนะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันไปแล้วครับไปแล้วเหมือนแบบแข่งหลังหนนนะทุกคนเหมือนแข่งหลังหนนนะนะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม herex simulator indonesia นะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนนะผมไปเห็นรถคันนึงบอกเลยว่าเกมอื่นไม่มีแต่เกมเนี้ยเขามีนะครับอ่ะรถคันนั้นคืออะไรนี่เดี๋ยวผมเลื่อนไปให้ดูเลยนะซึ่งเกมเนี้ยผมเล่นรถและแต่งรถแบบงบไม่จำกัดไปแล้วหลายคันมากๆนะครับถ้าใครอยากดูรถอะไรนะสามารถดูได้ที่ช่องผมเลยนะครับสามารถดูได้ที่ช่องผมเลยนะอ่ะอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนมาก่อนนี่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 นะครับคือรถซุปเปอร์คัพนั่นเองเนี่ยนะเป็นดรีมซุปเปอร์คัพอะครับผมบอกเลยว่าเกมอื่นนี่ไม่มีหาเล่นยากมากๆนะแต่เกมเนี้ยเขามีให้เราเล่นด้วยนะครับผมนี่และเป็นรุ่นดิสหลังด้วยนะเป็นไงโคตรสุดเลยนะครับผมนะเรากดไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะบอกเลยว่าไม่ยากนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store เลยนะครับผมนะพิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะครับหรือว่านะครับจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ไปดาวน์โหลดสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับอ่ะนะรถคันนี้เดี๋ยวเรามาแต่งกันดูงบผมดิ สองหมื่นเจ็ดพัน บอกเลยว่างบไม่จำกัดนะครับแต่งแบบเหลือๆเลยอะนะครับแต่งแบบเหลือๆเลยอะเข้าไปที่ modify เลยนะครับสีอันเนี้ยผมพูดทุกคลิปอยู่แล้วนะก็คือสีอะถ้าเราปิดเน็ตเล่นนะเราจะไม่สามารถแต่งสีได้อะครับทุกคนนะเพราะว่านะครับอ่านตรงด้านล่างได้เลยนะมันเป็นภาษาแบบอินโดอะนะพอพอแต่งแล้วปุ๊บมันก็จะเด้งเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะดังนั้นนะครับถ้าใครปิดเน็ตเล่นก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องสีนะครับผมนะส่วนล้อเราไปแต่งกันเลยนี่ ผมเอาเป็นล้อซี่ลวดแล้วกันนะผมว่าจะเอาสีน้ำเงินอะนะครับทุกคนอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับต่อมานะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดอันนี้ยังวะเนี่ยกดบวกบวกนะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์นะครับผมดูเครื่องยนต์ดินะไปเราจัดเลยผมจัดอ่าคอย อาร์ พี ดี นะครับคอย อาร์ พี ดี นะแล้วก็อ่าหัวเทียนนะครับอะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะครับผมนะคือมันเยอะมากนะครับ อี ซี ยู เอ็ม เอส จัดไปนะครับมันเครื่องนะเราต้องโมตุนไปเลยนะครับผมนี่เป็นไงโคตรสุดนะครับลูกเจ็ดสิบสี่เหมือนเดิมนะครับลูกเจ็ดสิบสี่เหมือนเดิมนะครับผมต่อมาเป็นคาบูนะโยชิแล้วกันนะเป็นคาบูโยชิแล้วกันนะครับผมเรื่องโช้คนะมาอยู่ที่ความชอบแล้วนะครับอันนี้นะใครจะใส่โช้คอะไรนะครับอยู่ที่ความชอบเลยนะครับผมอ่านี้น่าจะเป็น Profender ปะนะคล้ายๆนะครับผมหุ้ยโช้คเดิมโคตรคลาสสิกอะทุกคนนะผมเอาอันนี้เลยสีแดงเลยนะครับ Profender แล้วกันนะเรียกว่า Profender แล้วกันนะครับผมนะนี่ต่อมาอันนี้นะครับก็จะเป็นจานเบรกนะครับคือรถเรามันแรงไงเราต้องแบบจานที่แบบดูแข็งแรงหน่อยนะเราต้องแบบจานดูแข็งแรงหน่อยนะครับเอาอันนี้อันนี้อันนี้ไปนะครับบอกเลยรถเราจะวิ่งสามร้อยฝ่านะครับวิ่งสามร้อยฝ่านะนี่นี่นี่อุ้ยมันต้องแบบ อ่าไหนวะนี่อันนี้อันนี้สี่ pot นะครับจัดไปนะครับต่อมาเป็นท่ออันนี้นะครับที่ทุกคนรอคอยนะ นี่ดาวแบบนี้ทรงทรงแบบนี้ดีไหมเฮ้ยหรือว่าเอาแบบทรงเดิมดีไหมทุกคนเนี่ยทรงเดิมอย่างเงี้ยนะเท่ไหมนะผมว่าดูคลาสสิกดีนะนะเอาทรงทรงเดิมดีกว่านะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นอ่า swing arm นะครับ ก็นะใครจะทำยงทำยืดนะเนี่ยอย่างเงี้ยยืดนะสามารถใส่ได้เลยนะสามารถใส่ได้เลยนะผมเอาอันล่างสุดเลยนี่เป็น swing arm เจาะนะครับเป็นไงความเท่นะคือมันจะไม่ไม่เท่เท่ากับแบบว่าเอ้ยเรา อย่างไงแต่งสีอะแต่อันเนี้ยเราไม่ได้แต่งสีไงนะเพราะว่ามันแต่งไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่าผมเล่นแบบปิดเน็ตนะครับผมไม่งั้นโฆษณามันเด้งตึงตังตึงตังเลยนะนี่เห็นไหมอันนี้คือแต่งแบบไม่จำกัดงบแล้วนะทุกคนนะเครื่องเนี่ยผมจัดเต็มเลยนะเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดีกว่านะครับผมอ่ะอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ วี เอส สี่ สี่คอมอะนะเดี๋ยวไปดูกันนี้ว่าจะเป็นไงโหมดนี้นะครับผมไปดูกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวโหลดนิดนึงนะครับ มาแล้วเรียบร้อยอ๋อทุกคนเหมือนแว้นหลังถนนนะนะเหมือนแว้นหลังถนนนะนะไปได้ยังอ่ะอุ้ยไปแล้วอ๋อสี่คนอะแบบสี่คันอะไปดิมาดิมาดิมาดิใครจะแรงใครจะแรงเฮ้ยทำไมมันแรงกันจังวะทำไมมันแรงจังวะนี่โอ้ยผมก็ไปร้อยสี่ร้อยหกแล้วนะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันไปแล้วครับไปแล้วเหมือนแบบแข่งหลังหนนนะทุกคนเหมือนแข่งหลังหนนนะนะสองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับผม มามาผมจะขึ้นสองแล้วนะเฮ้ยรถอะไรนะโอ้โหโอ้โหไม่แรงเลยไม่แรงเลยนี่มันต้องอย่างเงี้ยของจริงมันต้องอย่างเงี้ยโอ้โหทุกคน แพ้ว่ะนะทุกคนแพ้ว่ะขนาดวิ่งสามร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะยังแพ้เลยเดี๋ยวไปลองอีกทีดิเดี๋ยวไปลองอีกทีนะครับผมนะว่าเราจะวิ่งนะครับได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเหมือนว่าผมจะออกตัวช้าไปนิดนึงนะแล้วก็โดดนอนช้าไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเลยไปนะครับสองหนึ่งไปไปโดดนอนโดดนอนโดดนอนไปเลยครับผม มาโอ้โหทำไมมันแรงกันจังวะทุกคนสงสัยผมต้องไปเปลี่ยนคอยหัวเทียนใหม่แล้วมั้ง <laughs> นะ มาดินะครับพลังช้างดาวมาดิซิกแซกหลบไปหนึ่งทีนะครับตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับหมอบไปด้วยความเร็วโอ้โหดูอย่างแว้นอะนะครับมาอย่างแว้นอะมาดิ มาตอนนี้ความเร็วสามร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบนะครับผมบอกเลยว่าแรงจัดนะบอกเลยว่าแรงจัดโอ้โหทุกคนไม่ชนะนะถ้าใครนะครับแข่งชนะในโหมดนี้นะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะหรือว่าใช้รถอะไรนะครับเอาไปแข่งแล้วชนะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมนะส่วนคลิปนี้กับดรีมซุปเปอร์คัพนะครับก็จะแรงได้ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ดูดิดูสติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ม้าเฉยเลยนะ <laughs> อ่ะคลิปหน้าเราไปอยู่กับรถอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ